สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจัดพิธีบวงสรวงองค์พระอินทร์เป่าสังเพื่อความเป็นสิริมงคล นายภูมิสิทธิ์ขันตยานุกูลกิจผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่พิษณุโลก เป็นประธานพิธีบวงสรวงพระอินทร์เป่าสัง และพิธีทำบุญสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแม่สอดตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีหน่วยงานส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสื่อมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ประชาชนเข้าร่วมพิธีกันอย่างคับคั่ง ซึ่งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแม่สอดจังหวัดตาก ได้ดำเนินการจัดสร้างองค์อินเป่าสังขนาดความสูง ห้าสิบ เซนติเมตร กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ประดิษฐานที่บริเวณหน้าสถานีเพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ประชาชนชาวจังหวัดขอไว้ครับอำเภอแม่สอดและประชาชนทั่วไป ได้กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว โดยมีนายวิชัยนางขวัญเรือนแตรยาวัน ร้านแปลงศูนย์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากร่วมบริจาคเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท นายอุดรตันติสุนทรประธานมูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นบริจาคเงินจำนวน สี่หมื่น บาท ร่วมสมทบทุนในการจัดสร้างองค์พระอินทร์เป่าสังในครั้งนี้ พระอินทร์เป่าสังมีรูปลักษณะเหาะลอยอยู่เหนือเมฆซึ่งอิงตามคติในวรรณคดีโบราณว่า พระอินทร์มีหน้าที่เป่าสังชื่อปานจนันปลุกพระนพระนารายณ์ให้ตื่นจากบรรทมสินในสะดือทะเลเพื่อขึ้นมาปราบเหตุร้ายต่างๆในโลกและในพิธีทางศาสนาพราหมณ์มีการเป่าสังเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งสอดคล้องกับหลักประชาสัมพันธ์การเผยแพร่ชี้แจงข่าวสารให้กับประชาชนเข้าใจในวงกว้าง และสร้างความเข้าใจอันดีซึ่งเปรียบได้กับการเป่าสังเพื่อเรียกการประชุมของเทวดา ตาสัญลักษณ์นี้ใช้สีม่วงเป็นสีหลักซึ่งเป็นสีของกรมประชาสัมพันธ์และใช้มาจนกระทั่งเป็นกรมประชาสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้